อ่า ก็สวัสดีอีกรอบ คราวนี้เราก็จะมาวัด วัดกุฏิดาวนะครับ นี่คือวัดกุฏิดาวแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับ เราไปดูประวัติวัดกุฏิดาวก่อน ไปกันครับ อ่า นี่คือประวัติเช่นเคยครับวัดเก่าๆที่นี่จะมี จะมีประวัติให้เราเห็นชัดเจนนะฮะนี่ฮะ จริงๆวัดนี้นะฮะตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยาทางทิศตะวันออกนะฮะหันหน้าไปทิศตะวันออกมีเจดีย์ทรงเป็นระฆังประธานของวัดนะครับด้านหน้าหรือทางหรือด้านทิศตะวันออกของเจดีย์เป็นประธานอุโบสถวิหาร ตั้งอยู่นะฮะ เป็นเจดีย์ประธานใหญ่ๆมีกำแพงล้อมรอบอารามหลวง ใช่ป่ะอ่าไม่ใช่พระอารามหลวงครับโทษทีครับมีมีกำแพงล้อมรอบอารามทั้งหมด ทางทิศเหนือของเจดีย์นะครับนะฮะ ประวัติที่มานะครับวัดกุฏิดาวไม่ปรากฏ หลักฐานเอกสารชัดเจนเกี่ยวกับประวัติการสร้างนะฮะมีเพียงข้อความในพระพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาว่าได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อย ห้าสิบสี่ ในรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ นะครับ นี่ฮะเห็นประวัติคร่าวๆนะครับ จากการศึกษาทางโบราณคดีพบว่าวัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นและถูกทิ้งร้าง เมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ครับ อ่านี่คือประวัติครับงั้นเราไปข้างในกันเลยครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น จะเป็นวิหารนะครับ สวยงามมากครับเป็นเป็นเป็นรูปทรงเรือสองชั้นเลยนะครับตรงนี้ นะครับ ต้องบอกว่าลม ลมแรงมากครับวันนี้ จริงๆที่นี่มีที่เปิดนะครับเขาจะเปิด แล้วก็ปิดเวลาสี่โมงเย็นนะครับเขาจะเปิดสี่โมงเออปิดสี่โมงเย็นนะครับ เรามาตอนนี้เราก็ได้เดิน ลัดเลาะเที่ยวดูนะครับ นี่ฮะ ดูลมลมพัดแรงมากครับ นะครับ เราขึ้นไปดูกันนะครับ เขาทำอะไรกันอยู่ ตำหนักนะฮะนี่คือตำหนักกำมะเลียนนะครับ ชื่อว่าตำหนักกำมะเลียน แต่รู้สึกว่า คล้ายๆเป็นทรงเรือนะครับทรงทรงเรือนะครับแอ่งๆแต่เป็นสองชั้นนะครับ เราจะลองขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าน่าจะขึ้นได้เพราะว่ามีบันไดฮะตรงนี้ นะครับ ถ้าจะขึ้นได้นะครับไปดูกัน นะฮะ ขึ้นได้เปล่าไม่รู้นะแต่เราจะขึ้นฮะ ครับ ขึ้นมาก็จะเห็นเป็น ลักษณะอย่างนี้ฮะ คืออะไรไม่รู้นะฮะเป็นตุ่มๆปุ่มๆอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ครับ ก็เข้าไปดูดูข้างใน นะฮะ สวยงามมากครับ โอ้ อลังการมากเลยครับครับ สวยงามนะครับ โอ้โห ที่สำคัญครับวันนี้อากาศดีมากๆเลยครับ ครับ เราก็จะพาเข้าไปข้างใน นี่ครับข้างในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ โอ้ เราเราเข้ามาข้างในจะสังเกตได้ครับอยู่อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าพระตำหนักกำมะเรียมที่อยู่ข้างนอกนะฮะแล้วก็หลังนี้ หลังนี้นะครับ แล้วก็หลังที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นนะฮะ คือลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ เราก็เดินดู นะครับนี่คือเจดีย์ที่ใหญ่มากๆนะครับ เราเดินเข้ามาสักพักเราก็จะเห็นเหมือนกับว่า เป็นยอดของเจดีย์ที่หักลงมานะฮะนี่คือยอดเจดีย์ที่หักลงมานะครับ คือบางบางจุดบางอย่างเขามีป้ายบอกนะว่าห้ามห้ามปีนป่าย แต่เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปแล้วอ่ะคือไม่เข้าใจว่า แต่แต่แต่อย่างว่าตรงที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่มีป้ายบอก นะฮะ สวยงามมากครับเป็น คือเล่าเรื่องได้เลยอะฮะว่ายุคเก่า เป็นยังไงนะครับ ยุคที่เรายังเกิดไม่ทันนะครับ ดูฮะ นี่คือโบสถ์ที่เป็นรูปทรงเรือนะครับ เป็นพระเป็นเป็นเหมือนตรงตำหนักที่กำมะเรียมที่อยู่ข้างนอกอะฮะเหมือนคล้ายๆกันเลยตำหนักกำมะเรียมนะฮะ ลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยครับ นะฮะ และนี่คือกำแพงนะครับ กำแพงที่อยู่ฝั่งเมื่อกี้นะฮะ นะฮะนี่ฮะ นี่คือตำหนักชั้นด้านนอกที่เรามาเมื่อกี้ฮะ นี่คือบริเวณรอบๆนะครับ สวยมากครับ เราดอเอ่อเราลองเดินเข้าไปดูข้างในนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพาเดินแบบ แบบไม่ตัดต่อนะฮะ คือจะเดินไปตรงๆเลยครับ ขึ้นไปนะ ว้าว จะมีเสาแปลกๆก็คือไม่รู้นะฮะที่มาเราไม่รู้หรอก แต่เราเป็นคนยุคใหม่ที่ได้เห็นของยุคเก่าๆนะครับ อลังการมากครับ ก็นี่คือ ทางเข้ามาในวิหารเอ้ยไม่ใช่ พระตำหนักนะครับ เราก็จะเห็นร่องรอย การเสื่อมสภาพตามตามกาลเวลานะครับของภายใน ก็มี อะไรเยอะแยะต่างๆนานาฮะให้เราเห็น นะครับ แต่ที่สำคัญฮะอากาศดีมากครับวันนี้ ท้องฟ้าโปร่งใส ลมเย็นสบายครับ ครับแล้วก็เดินดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่คือบริเวณรอบๆ เราจะได้เห็นซากปรักหักพังนะครับ เราจะเห็นต้นเสานะครับ นี่ ใหญ่มาก น่าจะเป็นหนึ่งเมตร ความกว้างหนึ่งเมตรเลยมั้ง นี่ครับ นี่คือวัดกุฏิดาวนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับข้างนอกก็จะมี ข้างนอกโบสถ์ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันหมดฮะจะมีเสาสี่เหลี่ยม เป็นรูปที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะฮะมันมีเป็นเหลี่ยมเยอะ นะครับ แล้วก็ ดูบริเวณรอบๆครับ นี่คือทางออกอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็จะพาเดิน เดินดูแบบไม่ตัดต่อนะฮะ โอ้ ที่ได้ยินแรงๆนี่คือซ่าๆนี่คือเสียงลมนะครับลมแรงมากตอนนี้ สังเกตดูลมครับ นี่คือบริเวณด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เห็น ซากปรักหักพังของ วิหารแห่งนี้นะฮะ ต้องบอกว่าอลังการมากครับ สวยนะครับ จริงๆก็ เพื่อนๆน้องๆหลายๆคนเห็นแล้วก็อยากจะมาเที่ยวผมแนะนำนะมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ จริงๆครับเป็นเจดีย์ที่ใหญ่มากๆครับ นี่ฮะ นะครับ จะมีฝั่ง ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือเหมือน เหมือนกับกำแพงนะฮะกำแพง ยังยังดูสภาพดีๆอยู่นะฮะ ด้านนี้กำแพงยังดูดีๆอยู่นะครับ ผมคงจะจับกล้องตาลายไปหน่อยนะฮะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับ นี่คือดูสดๆเลยนะครับ ไม่มีตัดต่อนะฮะ สวยงามมากครับ ถ้าลมแรงยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ลมแรงมาก นะครับ โอ้ ขึ้น ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่าครับแต่เราจะขึ้นนะครับ บนเจดีย์ใหญ่อ๋อน่าจะขึ้นได้ครับเพราะมีกระเบื้องครับข้างบนเขาทำเป็น ลานให้เราเดินขึ้นมาได้ครับ ว้าว สวยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าดูมุมไหนๆก็สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมนี้ สวยทุกมุมเลยครับ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นเมืองเก่าๆนะครับ ที่บรรพบุรุษของเรา ได้สร้างเอาไว้ให้เราให้คนรุ่นหลังได้มาดู ในยุค สองพัน ยี่สิบ อย่างนี้นะครับ ส่วนนี้คือวิหารอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ภายใน มีการปูกระเบื้องนะครับอย่างดีเลยครับ และมีเสาเหลืออยู่หกต้น ใหญ่ๆนะครับใหญ่มากสูงลิ่วเลยครับ แล้วก็เป็นลูกกลีบดอกบัวอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านหน้าเราที่เห็นนี่คือจะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนกับรูปปั้น ที่ย่อยสลายตามกาลเวลานะฮะแล้วก็ผุพัง มีลายยังเห็นเป็นลายสันหลังของพระพุทธรูปอยู่นะครับ แล้วรู้สึกว่าจะมีบ่ออะไรสักอย่าง เราก็ไปเดินดูกันดีกว่าครับ ว่ามีบ่ออะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า นี่ครับ เหมือนเหมือนเป็นบ่ออะไรสักอย่างอ๋อน่าจะเป็นบ่อ บ่อเอาไว้ทำพิธีอะไรสักอย่างเราก็ไม่ ไม่ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ชัดนะครับทางโบราณคดี นะฮะ อ๋อจริงด้วยครับเป็นเป็นพระพุทธรูปจริงๆครับตรงนั้นครับ นะฮะนะครับ นะครับ นี่นี่คือส่วนด้านหน้านะครับ ใหญ่มากเลยครับ เราจะมาลองดูเสาแต่ละต้นนะครับ โอ้โหครับ ดูความใหญ่ของเสานะครับ นี่คือด้านหน้าของวิหารที่หนึ่งนะครับที่เราเข้ามา เราจะเห็นยอดเจดีย์ที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับที่เป็นยอดเจดีย์ที่หักลงมานะครับเมื่อกี้เนี่ยฮะที่เราขึ้นไปเดินอยู่ข้างบนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ แล้วก็ข้างในวิหารนี้จะมีโบสถ์เอ้ยจะมีเสาอยู่เหลืออยู่หกต้นนะครับ สูงใหญ่มากเลยครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับ